เฮ้ย น้อง วูเวลร้อยสิบเลือดแสนหก อู้
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Hard นะครับ ก็วันนี้นะครับ พี่มีโปรแกรมที่จะลงไปหาเจ้าไข่มุกดำนะครับ ซึ่งเราจะหาได้จากเจ้าอัลฟาโมซาซอร์นะครับ แล้วก็พวกกุ้ง หรือพวกแบบ สัตว์กระดองตัวเล็กๆอะครับ พวกกุ้งพวกกั้งอะไรเงี้ยใต้ทะเลนะครับเออแล้วก็เจ้าปลาหมึกยักษ์นะครับ ที่มันจะ drop ไอ้ไข่มุกดำเนาะเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆไปหานะครับ เพราะว่า พี่จะเอามาทำ เป็นกล้องเอ่อ night vision นะครับ นั่นก็คือกล้องที่ใช้มองในกลางคืนนั่นเอง ก็ไปน้องๆ ก่อนจะไปก็แอบแอบมองหน่อยนะครับเผื่อจะมีไททันเกิดเนาะโอเคปะน้องๆลุยเลยฟรึบอ่าเรามากับเจ้าจระเข้ล่องหนนี่เราไม่ต้องกลัวปลาพวกนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า สบายสบายฮะ บอกเลยว่าสบายครับ ก็สำหรับเจ้าอ่า กุ้งหรือเจ้าตัวที่มัน drop อ่ะมันก็จะอยู่แถวแถวน้ำลึกนี้นะครับเอ้ยพี่ก็จะพาน้องๆไปเนาะ คือพี่ต้องการทำไอ้นี่มากๆเลยอ่ะน้องเฮ้ยปลายักษ์ วู้ ปลาไรนี่ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนจะไปหาเจ้าไข่มุกดำเดี๋ยวพี่ขอแอบ ดู quest ก่อนนะครับ เหมือนว่าพี่จะมี quest ด้วยนะ quest ฆ่าสัตว์ใต้น้ำอ่ะ ใช่ปะใช่ดิเนี่ย บาอะไรเนี่ยอันเนี้ย เราก็ทำไปเลยเนาะ เออไหนๆมาแล้วก็ทำไปเลย อืม เดี๋ยวดูในแผนที่ก่อนมันบอกว่าอยู่แถวไหน นี่ไง เจอแล้วเนี่ยน้อง เจอไวแท้ เนี่ยน้องไอตัวนี้เลย แต่ก่อนอื่นต้องเคลียร์ ไอ้เจ้าปลากระเบนพวกนี้ก่อน เนี่ย เนี่ยต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน ก่อนอื่นอินไอ้เจ้านี่ลูกน้องมันเยอะ มันตีเราปะ ตีเราเปล่าไม่รู้ฮะแต่เราจะตีตัวที่มันตามเนี่ยฮะ เราจะทำ quest น้อง อืมอืม มาดิ ใครลงมาตีจระเข้พี่ดิจะสวนให้ <laughs> โอ้โหเลือดหมื่นหนึ่งว่ะ เลือดหมื่นหนึ่งแบบนี้พี่ต้องโจมตีเองแล้วแหละถ้าให้จระเข้พี่โจมตีน่าจะช้านะครับ ดูดิ อือ อือกัดทีประมาณสองถึงสามร้อยเอง อืม เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ โอเค นี่ดีกว่า เร็วกว่าเยอะ นี่ดีกว่าเร็วกว่าเยอะ เล่นเองเลยเล่นเองเลยน้อง อืมอืม นี่ดีกว่าฟันเองดีกว่าเร็วกว่าเยอะ โอเคครับฟ้าบ ไหนๆก็มาทะเลแล้วก็นะ อุ้ย อือไอกระเบนไอกระเบน พี่ว่าเราใช้หอกดีกว่าครับสำหรับฆ่าเจ้าพวกปลากระเบนนี่เนาะ เพราะว่ามันยาวกว่าเยอะอืมใช้ดาบมันช้า มันแทงไม่ค่อยโดน เอ้ยไม่ใช่ดิ มันโจมตีไม่ค่อยโดนอืม โน่นลุยต่อ จะหนีไปไหนครับ รีเลือดด้วยรีเลือดด้วย หอกเลยเราอะหอกเราแทงไกล อย่ามุดดินหนีนะอย่าอย่าเรียบร้อย ปิวไปเลย ฮ่าฮ่า เอาละเดี๋ยวเฮ้ย ได้ธนูฟ้าเหรอ เอา เอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่รู้เลยนะว่าจะได้ธนูฟ้าแต่ไม่เป็นไร พี่ไปหาเอาในถ้ำเยติก็ได้เยอะแยะเลยอันนี้เราก็ ไม่สนใจ อืมเอาจระเข้เรากินไป เราไม่สนใจหรอกธนูฟ้าเนี่ยพี่ drop ทิ้งเลยโถหาง่าย ป่ะน้องไปหาไข่มุกดำดีกว่าครับ อืมเดี๋ยวเนื้อนี้ออกมากับน้ำมันเนาะแล้วที่เหลือก็ drop ทิ้งไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ โอเคมันจะทำให้จระเข้เราหนักเปล่าๆป่ะน้อง ไปหาไข่มุกดำกันดีกว่าครับผม โอเค ก็สำหรับไข่มุกดำมันจะ drop จากพวกเอ่อ กุ้งทะเลนะมันกุ้งหรือเปล่ากุ้งหรือแมงดาหรืออะไรเนี่ยน้องมันเหมือนนะ เออมันตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รู้ตัวมันเหมือนนะเออเดี๋ยวพี่ลองมุดมุดหากันแถวเนี้ย โอ้ยไอเคติดรูปะเนี่ยติดหินปะเนี่ย หรือไม่ก็จากเจ้ามูซาซอนะ เออ มันก็จะมีนะ สำหรับไข่มุกดำนะ เดี๋ยวพี่หาก่อน เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเจอไม่ใช่เว้ยนี่ปลา โธ่นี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 ่เนี่ยน้องเนี่ยน้องเนี่ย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 ตัวนี้แหละมัน drop นี่แหละน้อง เออมันต่อยนะมันต่อยแรงนะคือแมงป่องทะเลปะ เออพี่บอกก่อนถ้าถ้าเกิดแบบว่าเราไปโดนมันต่อยอะ ทีเดียวหลับอะพี่พูดเลยหลับ จริง เราหลับแน่ถ้าเกิดโดนมันต่อยทีเดียวอะเออจริงๆ พี่เคยโดนมาแล้ว หลับในทะเลเลยตัวละครพี่เนี่ยพี่พูดเลย น้องอย่าลงจากตัวจระเข้นะครับเดี๋ยวมันหลับ คือจระเข้เราล่องหนฮะ มันสามารถกัดได้ฟรีได้ป่ะได้ป่ะ โหยได้แต่ไข่มุกขาวอะรอบเนี้ยไม่เป็นไรหาใหม่ครับแต่นี่แหละ drop ใจตัวพวกนี้แหละชัวร์ อุ้ยปลานี่ตัวใหญ่จังอะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ตัวโคตรใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ นี่ปลากัดหินแน่เลย โอเคมันไม่ใช่เป้าหมายของเราฮะ เราไปหาเป้าหมายของเราดีกว่า ไข่มุกดำไข่มุกดำอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวดูในแผนที่ก่อน โอเคฮะน้องๆอยู่แถวนี้แหละ ดูที่พี่มี quest ฆ่าปลาใต้น้ำอีกปะ อ่า น่าจะไม่มีแล้วครับก็มีหมีกับแมงมุมเนาะแต่ก็ช่างมันนะยังไม่จำเป็นฮะ หาไข่มุกดำก่อนตอนนี้จำเป็นมากโอ้ย เจ้าเนสซี่เอ้ยมันชื่ออะไรอ่ะ อืม ตัวอะไรไม่รู้ฮะ โอเคเราไปกันเรื่อยๆอะอุ้ยอยู่ไหน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะอยู่กับเจ้าหอยน้อง หุย มีแต่ปลาตัวใหญ่ แถวนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย โหตัวโตอะ ตัวโคตรใหญ่ เออแล้วก็เดี๋ยวนี้ขอบนหน่อยโลมามันไม่บั๊กแล้วนะมันไม่ล่องหนแล้วนะน้อง <laughs> ใครเอาจับแล้วเอามาลงทะเลนี่บอกเลยว่าโดนงับนะ โดนไล่กัดตายนะ พี่นี่เฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อาม อือดูมันต่อยทีหนึ่งค่าสลบขึ้นเลยอ่ะ อืมตาย อืมเฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งเม็ดไข่มุกดำโอ้โหได้ตั้งหนึ่งเม็ดนะ น้ำตาจะไหลนึ่นๆปลายปลาที่ drop น้ำมันเยอะๆเฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งเม็ดน้องเห็นปะเห็นปะเออหาก่อน เฮ้ยนี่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 สองตัวสองตัว งาม งาม งามเอาได้ไหมอีกหนึ่งเม็ดอืม ฮ่าฮ่าฮ่านี่แมงป่องทะเลอืม งาม ไข่มุกดำอืมจะไปทำยาคูณอีพีด้วย อืมอืม แล้วก็จะไปทำเป็นส่วนผสมทำแบบ กล้อง night vision ด้วย บอกเลยว่า ประโยชน์ของไข่มุกดำนี่ก็เยอะนะเฮ้ย น้อง งูเวลร้อยสิบเลือดแสนหก อู้ โอ้ my god อัลฟาอ้าวหาย อ้าว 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 เฮ้ยอย่านะ หายได้ไง เอ้า อุตส่าห์เจออัลฟามูซาซอน้องเลือดแสนหก หายอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ เสียใจอ่ะมันหายากด้วยอ่ะโหแล้ว drop ตั้งร้อยเม็ดนะ โอ้ โอ้โห ขี้โกงว่ะตัวเกม เฮ้ยมันหายไปไหนอะอันฟ้า โอ้ขี้โกงอ่ะน้องพี่อุตส่าห์เจอ โอ้โหเฮ้ยมันหายอ่ะ อันฟ้าหายอ่ะโอ้โห โอ้โหไข่มุกดำหนึ่งร้อยเม็ดของพี่ หายไปไหนวะ โอ้โหหายต่อหน้าต่อตาเลยอะ โอ้โหเสียใจว่ะ พี่ได้มากี่เม็ดเนี่ย โอ้พี่ได้มาสองเม็ด โคตรเสียใจเลยน้องโอ้โห โอ้โหอันฟ้าด้วย โอ้โหอันฟ้าโมซาด้วย โอ้ย เซ็งเลยว่ะน้องโอ้โห เฮ้ย แค่แวบเดียวโอ้โหหายไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เสียใจ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอว่ายน้ำหาไข่มุกดำก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยผิดหวังอะเมื่อกี้สมควรจะได้หนึ่งร้อยเม็ดอะเออแล้วมันหายอะอันฟามูซาซอโอ้โหมัน drop อะ โถ อะไรวันนี้อยู่ดีก็หาย อยู่ดีๆก็หายเลย นายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะตัวเกม โห มาให้ฉันเห็นแล้วก็หายไปเนี่ย เฮ้ย โหน้องๆสวยแล้วแหละ โอ้ยพี่จะไปยิงใส่ไอ้โอ้โหน้องดูดิ โอ้ my god ชิบหาย มันก็ตามมาเยอะเกิน โอ้โห น้อง โอ้โห โอ้โห อือหือ อุ้ยอือหือ เวนแล้วน้องคือพี่จะทำไงวะ โอ้โหแม่ง เนี่ยไอหอยเนี่ยเวลาเราโจมตีมันอะ แม่งมันจะปล่อยไอ้ ไอ้นั่นมาหาเราอะ โอ้โห อือหือ อือ อือหือแล้วโอ้โห ปลาไหลไฟฟ้านี่โจมตีโคตรแรง อุ้ยเจอแล้ว อืม อืม โอ้โหตามมาเป็นพวนเลย โอ้ยเยอะเกิน อือหือ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหแม้กระทั่ง ไอ้ปลาน้ำมันนี่มันยัง ตามล่าเราเลยอะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยปลาไฟฟ้ามันก็โจมตีแรงเกินโอ้โห โอ้โหน้องดูดิ โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> มันจะตามมากินพี่ดิเดี๋ยว โหไม่ไหวนะ เฮ้ย โอ้น้อง จะหาได้ไหมเนี่ย สรุปนะครับพี่หามาได้แค่ เจ็ดก้อนเองนะครับน้องๆโอ้โห เศร้าเลย ได้แค่นี้จริงๆฮะ โอ้ยเสียดายอะไออัลฟามูซอซอที่เราเจออะ โอ้โหน้อง อืมมันไม่น่าหายเลยอะอุตส่าห์เจออะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเนื้อจากเจ้ากริฟฟินมาให้จระเข้หน่อยจระเข้พี่นี่พี่บอกเลยกินเก่งมาก คือแบบกินโคตรเก่งอะเออโอเคปะเรากลับบ้านกันดีกว่าครับ เอาละโอ้โหจะไปไหวไหมเนี่ยกริฟฟิน อ่าแล้วก็จะมาให้ดูค่า stat ของกริฟฟินของพี่นะครับตอนนี้ speed อยู่ที่ตันแล้วนะครับสองร้อยหนึ่งนะแล้วก็ stamina อยู่ที่เอ่อ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับ stamina ของเจ้ากริฟฟินของพี่เนาะ โอเคปะไปกันเลยฮะ โอ้โหชิบหาย <laughs> ชิบหายล่อนโดนน้ำโอ้ยล่อนตกน้ำโอเคโอเคโอเค โอเค ไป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  โอ้ speed สองร้อย นี่นะฮะ speed สองร้อยมันก็จะไวแบบนี้แหละครับน้อง โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหม speed สองร้อย เอาเรื่องว่ะ โอ้ โห แรงแล้วก็เร็วมากโอ้ โห โอ้โห สุดสุดไปเลยครับน้องๆโอ้โห speed สองร้อย เดินทางเร็วอะ โอ้โหบอกเลยว่าต่อไปคงจะเป็นนก ไม่ใช่นกดิมันนกมันนกหรือมันตัวอะไรวะ <laughs> คงจะเป็นแบบสัตว์ที่พี่ใช้เดินทางได้แบบบ่อยสุดๆแล้วนะครับสำหรับกริฟฟินเนาะเพราะว่าโอ้โหน้องดูดิ มันเร็วอะ โอ้โห ดูดิ มันเร็วอ่ะน้อง อุ้ยชนต้นไม้ เร็วจนชนต้นไม้ ดูดิ โอ้โห โคตรเร็ว อู้ ว้าว ถึงบ้านอย่างเร็ว โอ้ นี่ติดใจว่ะ เร็วมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บก่อนเนาะ เฮ้ย แต่ว่าถ้ารอดเมื่อกี้มัน cooldown นานมากเลยนะครับ หลังจากที่เรากดใช้แล้วเนาะ โอเคฮะ เอาของมาใส่กัน ก็เครื่องเนี้ยพี่ craft ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ มันจะเอาไว้ craft ไอ้เจ้าเครื่องสำลีนะ เดี๋ยวเราก็กด craft เลยเนาะ กด turn on แล้วก็ craft เลย คือพี่จะมาสร้างไอ้อะไรไม่รู้ว่ามันเหมือนสำลีอะเนาะ เดี๋ยวพี่เอาของที่ เอาน้ำมันเก็บก่อน แล้วก็เอานี้เก็บ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ มันเหมือนพิษ เอาใส่ตู้เย็นไม่ได้ด้วย ใส่เครื่องอบได้ปะ เดี๋ยวลองดูเครื่องอบ ได้ไหม เออใส่ได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ โอเค ไม่เป็นไร โอเคฮะ แล้วก็เอาหนังใส่ไป แล้วก็ปืนยิงพลุไว้นี่ เอาละ อ่ะ โอเค แล้วก็เอาเครื่องนี้ออกมานะครับ นี่ เราจะตั้งไว้ตรง ตรงนี้มีแอร์แล้วใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ นอกบ้านเรามีอะไรกัน หืม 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 เหมือนมีการปะทะกันข้างนอกนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะตั้งไว้ ตรงไหนดีว่าเครื่องเนี้ย เอ่อ แถวนี้ก็เต็มหมดแล้วอ่ะ นี่มันเครื่องอะไรก็ไม่รู้ ตั้งไว้ตรงนี้ไหม นี่ ตรงนี้ หรือเปล่า ตรงนี้ไหม เจ็บ ไม่ได้อีก เดี๋ยวมันบังไอ้ตรงที่พี่จะต้องเอาเหล็กเข้าเนาะ มันเป็นเครื่องอะไรวะ คกเหรอ เครื่องอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จึ๊บ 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 โอเค โอเค เครื่องอะไรวะ นี่ นี่แหละ ไอ้สำลีนี่แหละที่พี่จะทำน้อง นี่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  มันใช้อะไรเนี่ย ใช้แซฟ ใช้น้ำมัน โอ้โห พี่มีแค่เจ็ดอัน มันใช้แปด ไข่มุกดำ โอ้โห เสียใจว่ะ โอ้ย กดผิด night vision ใช้เท่าไหร่ โอ้โห ใช้สอง พี่ต้องใช้ถึงสิบหก โอ้ น้อง อ้าย เครื่องบดนี่หว่า เออ ทำไม่ได้อะน้อง โอ้โห เศร้าเลย เศร้าเลย เอ้ยโอเคครับน้องๆเอาเป็นว่า พี่ยังทำไม่ได้นะครับสำหรับอ่า อะไรอะ ไอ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 สำลีเนี่ยอะไร <laughs> มันเหมือนสำลีอะเอ้ยกันเนี่ยโอ้โห พี่ขาดไอ้นี่อะขาดไข่มุกดำอะก็นะพี่คงต้องไปหาอีกนานเลยอะน้องๆก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็คงต้อง ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไข่มุกดำไม่พอนะแต่ก่อนจะจบคลิปพี่จะพาน้องๆไปเอา sap ของเรากลับบ้านก่อน เออไปไปกับไปเอา sap กัน โอ้ยติดติดอะไรวะ ออกไปเออโอเค เซ็งเลย โอ้โห โหโหโหไปเอา sap กันน้องๆโอ้นี่นี่แค่เลเวลห้าไอ้สี่สิบนะตอนจับ ถ้าพี่จับเลเวลสูงๆมากกว่านี้มันจะเร็วขนาดไหนวะ <laughs> มันจะแบบ บินได้ดีขนาดไหนเนี่ยน้องโอ้โหดูดิ ฟู โอ้โหน้องคิดดู high speed จัดๆเลยอ่ะโอ้โห นี่มันกิฟฟินสายเทอร์โบนี่ว่า ว้าวฮู้ฮู้ถึงแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวเอา sap กลับบ้านก่อน โอ้โหเป็นไง เปิดลูกซองเลย โอเค นี่นี่ sap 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 ยางไม้นะครับอืม เดี๋ยวต้องไปหาไข่มุกดำเพิ่มละ ไม่พอพี่ต้องใช้ตั้งสิบหกอันนะถึงจะทำ night vision ได้เนาะ โอเคครับน้องๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาเอา โอเคได้มาแล้วแล้วก็เอารังผึ้งน้ำผึ้งกลับบ้านด้วยน้ำผึ้งโอ้โหน้ำผึ้งได้เยอะ โอเคสักไหน ปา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 รีบกลับรีบกลับเดี๋ยวน้ำผึ้งเสีย โอเคครับน้องๆไปกลับบ้านเรา ต้องบินขึ้นที่สูงฮะแล้วก็ ทิ้งดิ่งแบบนี้โอ้โหน้องดู speed สองร้อยปะโถนี่ขนาดจับได้แบบเลเวลกากๆนะโอ้โหยังอย่างจะแบบอยากจะเท่ โอ้โห เป็นไงน้องๆ <laughs> โคตรเท่ อ๋อแล้วก็กิฟฟินตัวนี้นะครับได้ฆ่าไททันไปทั้งหมดสามตัวนะ สำหรับการอัพ stat ต่างๆนะสามตัวนี่แบบ ทำให้เขาโหดได้ขนาดนี้เลยพี่บอกเลย ฟู โอ้โห ถึงบ้านอย่างไว โอเคใส่น้ำผึ้งไป ใส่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 เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ตู้เย็นปัดโถนี่มันโต๊ะเก็บนี่ตู้เย็นอยู่นี่ ปัดโถเอ้ยใส่ผิด โอเคเอาใส่ตู้เย็นไว้น้ำผึ้งจะได้ไม่เสียนะครับเออ นี่ผิดผิดแล้วก็เอาแซบใส่นี้ไว้โอเคก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็นะ คงต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็เอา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  ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับอู้พี่โคตรชอบเลย <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ